อ่ะเล็กๆน้อยๆนะครับพี่โก้เป็นเหมือนหมีโคอาล่าครับเพราะเขาต้องใช้เวลาการนอนถ้าเกิดถ้าชาร์จเนี่ยต้องชาร์จให้ครบสิบชั่วโมง
มันจะเป็นคนที่จังหวะนรก มันจะต้องมีอะไรหกแตกผิดพังได้ตลอดเวลานะฮะ
กลัวจะเหงาครับ
กลัวเธอเหงา
ครับห้า สี่ สาม
เมื่อตอนนี้ถ้าเราไม่ได้เป็น Rooftop ไปทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่ได้
ของพี่ก็คงชัดเจนครับว่าคงทำธุรกิจเต็มตัวเลยของที่ทำไว้เพราะว่าที่ทำไว้กับเพื่อนมาอยู่แล้วครับ
ก็น่าจะ
ถ้าไม่ได้เป็นภาคนักแสดงหรือว่า
แสดง ถ้าไม่ได้แสดงด้วย ถ้ามันถึงถ้าไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเลย
วงการบันเทิง
ถ้าไม่ได้อยู่เลย
ก็ทำธุรกิจเหมือนกันนี่แหละ เพราะที่บ้านก็ค้าขายเหมือนกัน
สนุกกับตรงนี้แล้วเดี๋ยววันหนึ่งต้องกลับไปทำงานที่บ้านอืมอืม
พูดพูด คุณแม่คุณพ่อก็มีพูด แต่ที่จะพูดบ่อยสุดคือคุณอาม่า
อาม่าอาม่าว่ายังไง
อืม
ด้วยความที่ generation เขามองมองอีกแบบหนึ่งด้วยไงเขาจะแบบ
อืม
อันนี้ก็เอาสนุกสนุกพอนะ สุดท้ายลือก็ต้องกลับมาค้าขายอ่ะเหมือนอากงลือเหมือนแบบ
อ้าว เออ cover เหรอ
อ่านะอาม่า ไงเออ
cover cover ไปนะมาเหรอเออ
อาม่าน่ารัก
แล้วเราตอบเขาไปว่าไงบ้างเรา
ก็ตอบให้เขาสบายใจครับ <laughs> ครับ
<laughs> ครับไปก่อน
คิดว่าจะเลิกง่ายๆไหม
โอ้โห ยากครับ น่าจะยากอะครับมันมันผ่านอะไรมาเยอะจนเกินไปแล้วก็คือมันจริงๆมันคืออย่างที่บอกว่าเพิ่งก้าวเข้าวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าช่วงอายุนะครับมันคือแบบเหมือนกับเพลงที่เราเหมือนเราเจอเพลงที่ทำให้เราก้าวนับหนึ่งได้แล้วอะแล้วเรารอมาเจ็ดปีผมว่า คิดจะเลิกคงไม่คิดอะไรตอนนี้แน่นอนครับ อืม
เจ็ดเจ็ดปีในการทำเป็นศิลปิน
อืม
สอนอะไรเราบ้าง
อย่างแรกเลยก็คือทำให้ได้เจอกับ คนเก่งๆในวงการดนตรีเยอะมาก ทำให้เราได้แบบ ได้ได้รู้ว่าแบบโอ้โหที่เรายังไม่เห็นมันมีอีกเยอะแยะขนาดไหนคนที่มีฝีมือแล้วก็
อืมอืม
ทำให้เราพยายามมากขึ้น ฝึกฝนตัวเองมากขึ้น
อดทนครับ
อืมอดทนได้
อดทนนี่สำคัญมากเพราะว่าตั้งแต่เล่นดนตรีแล้วครับการเล่นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งให้ได้หรือจะร้องเพลงหรืออะไรเนี่ยก็ต้องเกิดความอดทนแล้วแล้วก็เจ็ดปีในวงการมันเราต้องรู้ว่า เรารู้ว่าวงการนี้มันไม่เราเขาเรียกว่าอะไรเราต้องเติบโตตลอดเวลา แล้วก็จังหวะของเราเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะมาถึงเราต้องอดทนแล้วก็เฝ้ารอได้ด้วยความรักจริงๆ
จากห้าสี่มาเหลือสอง <laughs> ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอ่ะพูดพูดแบบเผาก็ได้เรียกว่าเผาดีกว่า
โอ้โหมันมันจะ on air ไม่ได้นะครับถ้าเผา
อืม ไม่ได้เลยฮะ
เอาที่ on air ได้อะไรได้
เนี่ยมันจะ
เอาที่ on air ได้เหรอฮะ
อ่ะให้บอกบีพูดถึงโก้ก่อนอ่ะ
งั้นพูดชมดีกว่าเออชมดีกว่าเพราะถ้า
เอาชมแล้วกันเอาชมดีกว่าเผาเดี๋ยวเดี๋ยว cut ปุ๊บเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะ
<laughs> ชมพี่โก้พี่โก้เป็นคนเก่งมากครับเป็นคน มีพรสวรรค์
ครับผม
อ่าเขาแล้วก็บิ๊บบอกเลยว่าคนคนอาจจะไม่ไม่รู้อย่างที่พี่โก้แต่อย่างที่พี่โก้พี่โก้เกิดเกิดมาเพื่อดนตรีครับเพราะว่าพี่โก้แบบ แบบในหัวในสิ่งที่เขาปลูกฝังตัวเองมา มันมันเป็นดนตรีล้วนๆเลยครับ ใช่
ก็บีฟก็จริงๆแบบก่อนหน้านี้ตอนช่วงเริ่มทำวงแรกๆนะครับเราก็แบบ เอาพูดตรงๆเราก็มี มีมีเดา
เดาคือความสงสัย
เออความแคลงใจในตัวบีฟเรื่องแบบเออเรื่อง
อืม อืม
skill เรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เออมองว่าเขายัง เอ๊ะจะไหวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายอมรับเลยครับหลังๆตอนช่วงประมาณแบบ
อืม
สองสาม ปีให้หลังเนี่ยบีฟมีพัฒนาการที่ดีมากแล้วก็ เอาจริงเอาจัง ขยันแล้วก็พัฒนาตัวเองคือบางทีอ่ะผมต้องเอาความความความขยันความเอาจริงเอาจังของเขาอ่ะมาปรับใช้กับตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์กับเราเหมือนกันนะครับก็ ก็ดีแล้วแล้วก็ทำต่อไป
อันนี้สั่งสอนแล้วไม่ใช่ละเล่นละเล่นละเล่น
อันนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะเลยนะไม่มีเรื่องขำเลยเหรอแบบ
เรื่องนี้เรื่องนี้ เรื่องนี้ เผาอะครับอ่ะเอาเล็กๆน้อยๆนะครับพี่โก้เป็นเหมือนหมีโคอาล่าครับ
เล็กน้อยๆเล็กน้อยๆนิดนึง นิดนึง
พี่โก้เป็นหมีโคอาล่าหนึ่งหนึ่งตัวนี้เองฮะที่ขาวๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะเขาต้องใช้เวลาการนอนถ้าเกิดถ้าชาร์จเนี่ยต้องชาร์จให้ครบสิบชั่วโมงถึงจะเป็นพี่โก้แบบ full potential แบบแบบพร้อมลุยทุกอย่างจริงๆ
ต้องนอนให้พอ
ใช่ปกติคนเขาแปดใช่ไหมฮะอันนี้สิบ สิบจริงๆด้วยเพราะเคยเห็นเจอกันแปดแล้วยังไม่เต็มนี่
ยัง
แบตยังไม่เต็มนี่
ยังยังไม่เข้าร่างอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังยัง
ชั่วโมงหนึ่งชาร์จได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบก็ร้อยพอดี
ใช่ตั้งสิบชั่วโมงกว่านี้
บีฟก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตไม่ค่อยระวังอะไรเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเรื่องความซุ่มซ่ามหรือเรื่องแบบ อะไรก็ตามเนี่ยมันจะมันจะเป็นคนที่จังหวะนรกมันจะต้องมีอะไรหกแตกผิดพังได้ตลอดเวลานะฮะ แรกๆหงุดหงิดมากเลย
อืมหลังๆ
หลังๆฮาแล้ว
เราเคยชินไป
อ๋อ
วงเรามีจุดเด่นอะไร ที่แบบเฮ้ยแตกต่างจากวงอื่นแหละมันต้องมีสไตล์ที่เป็นของเราเอง
ป๊อปฮิต
โทนิกไหม เอ้ยอ๋อคือเพลงเราฮิตอย่างเดียวเลยนั่นแน่
ป๊อปเพราะ
ป๊อปร็อก
<laughs> ป๊อปเพราะแต่ผสมหลายๆอย่างครับเป็นป๊อปที่ รสชาติกลมกล่อมนะครับมันจะ มันจะผสมหลายๆอย่างครับมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาด้วยมี <coughs> มีอะคูสติกด้วยมีทั้งกีตาร์โปร่งมีทั้งกีตาร์ไฟฟ้า มี sound นู้น sound นี้มี scratch แผ่นมีอะไรเราใส่ทุกอย่างเข้ามาในเพลงป๊อปเนี่ยแหละครับให้เยอะให้เยอะแล้วก็หลากหลายแล้วก็กลมกล่อมที่สุดเมโลดี้ก็จะติดหูด้วยครับ
กลัวเธอเหงาเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากบิ๊บเลย
กลัวเธอเหงาเนี่ยจริงๆเกิดจากประสบการณ์ตรงตรงที่ว่าเราไปทักแฟนเก่าจริงๆครับคือแฟนเก่าอืมขยี้เนาะเราเบาๆสิเบา
อืม ได้ยุ้ยนี่ช็อตนี้ดีขายช็อตขาย
ๆอ๋อโอเคโอเค <laughs> ไปทักแฟนเก่าครับเขาป่วยเป็นโรคโควิดนี่แหละครับ
โอ้
อย่างอีก <laughs> ป่วยเป็นโรคโควิดแล้วก็ก็ทักไปว่าเฮ้ยเราด้วยความอยากรู้ด้วยว่ามันรักษายังไงแล้วก็ด้วยความ <laughs> ตีนเลยวะ
ว้าว
แล้วก็แล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยก็เลยทักไปแล้วคุยคุยไปก็กลายเป็นว่าคุยกันยาวเลยครับแต่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้เกิดการแหลมไม่ได้อะไรกันนะครับ
เฮ้ย
นั่นแน่ไม่เชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
จนสุดท้ายเกิดประโยคที่เขาถามเราว่ากลัวหนูเหงาหรอเลยทักมา
อื
เราก็เลยมาเล่าเรื่องนี้
ม
ให้พี่แทนให้พี่โก้ฟังพร้อมกันตอนที่วันที่แต่งเพลงครับแล้วก็เลยเราก็เลยถูกใจกับคำนี้กันมากเพราะคำว่ากลัวเธอเหงามันแบบ มันเป็นเหมือนตัวแทนความรู้สึกที่ว่าแบบ แม้ว่าจะสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ความห่วงใยมันเหมือนเดิม
อืม
ก็เลยเกิดเป็น
โป๊ะเชะเพลงนี้เลย
โป๊ะเลยครับเพลงนี้โป๊ะเลย
ต้องถามสถานะหัวใจทั้งคู่ตอนนี้
อืม
ผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรครับก็ก็มีคนคุยอยู่ครับ
ครับผม เป็นนอกวงการนะ
นอกวงการ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
เป็น เป็นแล้วแต่วันเลย บางวันก็ฮะอะไรเนี่ย
หยอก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 
อ่าอัปเดตนิดนึงกับแฟนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคบกันมานานแล้ว
เอาลูกสามแล้วฮะลูกสามแล้ว
โอ้ ยังยังยัง
ได้ยังไง
เดี๋ยวจะเจอลูกซองมึงอะ
เดี๋ยวนะ สวยสวยสวย นี่เฉียบ
เอ่อสามปีประมาณสามปีแล้วครับ ก็ปกติ happy ดี healthy relationship
นี่
เขาเข้าใจครับ ก็ก็เป็นข้อดีที่เขาเข้าใจการเอ่อชีวิตการทำงานของเรา
แล้วเขาเข้าใจไปที่เจ้าชู้ทุกวันนี้เขาเข้าใจไหม
อันนั้นเขายังไม่รู้อย่าไปเล่าเอ้ยครับ
เป็นยังไงแล้วความรักเป็นยังไงบ้างสามปีหวานน้อย
เยี่ยมจริง
ไม่ได้หวานมากแบบมากมายอะไร แต่ก็คือแบบประมาณหนึ่งแต่ว่าคงที่อ่าไม่ตกไม่ตก
ๆอ่าไม่ตกไม่ตกเอ้ยแต่คู่คู่นี้บอกเลยครับว่ารักกันมากคือเข้ากันได้ดีมากครับ
อ่ะฝั่งนี้บ้าง
ทางนี้ก็เนาะอกหักเราเนี่ย เราเพิ่งจะ hurt hurt
อืมปลายปี
ไม่เรียกเข็ดดีกว่าครับเรียกว่าเรียกว่าโฟกัสตัวเองครับ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆเห็นอย่างนี้มีแฟนมาห้าคนรู้สึกว่ามันเยอะแล้วอะ <laughs> มีแฟนมาเยอะเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่เราต้องโฟกัสตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เพื่อให้เราอะมีแฟนมีใครจะคบใครสักคนเราจะได้เลี้ยงดูเขาได้มองอย่างนี้มากกว่าครับ
ตอนนี้มองความรักเป็นไงบ้างทั้งคู่อืม
ความรักก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็อยากจะให้มันมันแผ่กระจายไปรอบๆตัวเราให้ได้มากที่สุด เช่นแบบเหมือนเหมือน เหมือนกับความสุขที่เราอยากจะมอบให้กับคนที่เรารักหรืออะไรเงี้ยผ่านไม่ว่าจะเป็นทางเสียงเพลงหรือว่าทางการพูดจาการกระทำทั้งหลาย อยากให้รอบตัวของมนุษย์ชาวไทยทุกคนเต็มไปด้วยความรัก
โอ้โห
โอ้โห
คุณควรเป็นนายกพูดขนาดนี้แล้วเลือกโก้นะครับเบอร์สอง
อ่ะบีบบ้างบีบบ้างเพราะเราก็เพิ่งแบบนะอกหักมาอะไรอย่างนี้
แต่ความรักยังดีเสมอครับความรักไม่เคยความรักไม่เคยผิดความรักอาจจะเปลี่ยนรูปแบบได้แต่ความรักก็
บางทีก็เป็นของแข็งบางทีก็เป็นก๊าซบางทีเป็นของเหลว
มันดีเสมอ อันนั้นสสารไม่ใช่ความรักครับแล้วก็คิดคล้ายๆพี่โก้ครับว่าว่าว่าความรักมันดีเสมอแล้วก็
อ๋อโอเค มันมีไว้ให้ส่งต่ออ่ะ
และมีไว้ให้ส่งต่อใช่
อืม
มีไว้ให้ให้
ไม่ต้องฟิกก็เป็นคนในหรือนอกนะแล้วแต่คนที่จะมาเจอกับเรา
ใช่ครับคนในคนนอกนี่คือหมายถึงยังไงฮะ
นอกวงการใน
ใน
อ๋ออ๋อใช่
วงการ อ่า
อ๋อโอเคใช่ครับนึกว่าในกับนอกประเทศงงเหมือนกันแต่ใครก็ได้ครับหมายถึงว่าเราความรักเราส่งต่อให้ใครก็ได้ไม่อาจจะเป็นในฐานะเพื่อนก็ได้ในฐานะแบบว่าพี่ๆน้องๆกันก็ได้ครับ
ไม่ใช่ มาถามพี่โก้บ้างเรื่องงานเห็นว่าจะได้เป็นพระเอก
อ๋อครับ
คู่กับพี่ยินพิชยา
ก็เป็นหลังข่าวเต็มตัวเรื่องแรกเอออย่างนี้
อ่า
อืมพระเอกด้วย
ดีกว่า ใช่ ก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วเอาจริงๆก็แอบมีความแบบ ความกดดันอยู่เหมือนกันแต่เราก็เราก็พยายามแบบทำให้เต็มที่
เออเออ อืม
ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆ
เกรงไหม
เกร็งโอ้โหตอน fitting นี่เกร็งงี้เลย
อันนั้นน่าจะป่วยพาร์กินสันแล้วอันนี้ป่วย
ให้พูดถึงพี่มินหน่อยเพราะว่าเขาก็เป็นนางเอกซุปตาคนหนึ่งอืม
ก็เราอะคือเราก็ติดตามผลงานเขามาตั้งนานแล้ว
พี่โก้ก็ซุปตาโถเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ผมแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก
เออเออเออ
ทำตัวทำตัว
อ่าพูดถึง
ดีดีดี
จริงๆนึกในใจ
อุ้ย
ถ่ายกันหรือ
ดัง
อะ
ยังหรือว่า fitting
fitting เพิ่ง fitting ไปแล้วยังเขินยังตื่นเต้นอยู่แต่แต่พี่มินก็น่ารักก็เขาก็แบบพยายามแบบทำให้เราคลายความความเขินความเกร็งอะไรอย่างเงี้ย
อืมชื่อเรื่องอะไรนะครับอันนี้
รางรักพรางใจ
รางรักทางใจ
ครับ
คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถไฟเหรออะไรไงนะ
ไม่ใช่เป็นเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออะไรวะโหไปไม่เป็นเลย
ไม่ใช่ เอาจริงๆ
มี love scene ไหมเอางี้ดีกว่าที่เราอ่านบทมามี
ก็ได้เอาจริงๆก็ได้
love scene ไหม
มี
อืม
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 โก้ในฐานะตอนนั้นเราเป็นพระเอกละครเย็นเรตติ้งก็ดีอืมพอก้าวขึ้นมาเป็นหลักข่าวความกดดันมีเยอะขึ้นไหม
ก็เยอะขึ้นครับ
เอาจริง
แต่ว่าเอาจริงๆเราก็พยายามแบบ ไม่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 คิดอย่างนั้นมากก็คือเอาทำหน้างานให้มันดีที่สุด ผลจะออกมาเป็นยังไงสุดท้ายเราไม่ได้เป็นคนแบบตัดสินขนาดนั้นน่ะคนดูคนทั้งประเทศเป็นคนตัดสินก็ แต่ถ้าเราได้ทำไปเต็มที่แล้วก็ไม่มีอะไรต้องมองย้อนกลับมาแล้วเสียดาย
แต่ได้ตอนไป fitting ก็ได้พบปะพบพบเจอพูดคุยกันแล้วแบบ
ใช่ครับ
อืม
ก็เขินมาก
งั้นเดี๋ยวให้เราฝากถึงงานเพลงเลยของ Rooftop
เพลงนี้ชื่อว่ากลัวเธอเหงานะครับแล้วก็ฟังได้ทุกช่องทางแล้วนะครับทั้งแอปสตรีมมิ่งต่างๆแล้วก็ใน YouTube นะครับขอก็ไปตามคลื่นวิทยุต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ไว้มีคอนเสิร์ตก็มาเจอกันด้วยนะครับติดตามตารางงานของเราได้ไหนครับพี่โก้
ทาง Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ at rooftop underscore official นะครับ ชื่อเดียวกันเลย หรือว่าจะเป็นทางเพจของค่ายเราก็ได้ at spicy disc
อือฮึ
ก็เข้าไปติดตามได้นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ยอดวิวใน
ฝากไปด้วย
YouTube ปังๆ
ขอบคุณมาก
ทะลุล้านแล้วก็ขอบคุณวันนี้
ขอบคุณมากครับ
Rooftop มากนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
คัดครับ
เย้ขอบคุณนะครับ
วิตามินมาโนโปรวิตของแหลมทองการแพทย์ บำรุงร่างกายป้องกันการขาดวิตามิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ